กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทำความรู้จักนะครับกับเอสปาด้าหมายเลข2นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นราชาจักรพรรดิฮอลโลนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะโดนไฮเซนมายึดครองนะครับ ก็ตัวนี้ครับมีชื่อว่าบาลากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าข้อมูล skill ของตัวนี้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปรับชมกับผมกันเลยนะครับ intro มา
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
และนี่ก็คือโฉมหน้าของเอสปาด้าหมายเลข2นะครับ ซึ่งบาลากันนั่นเองครับจักรพรรดิฮอลโลนะครับ ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่แก่ที่สุดในบรรดาเอสปาด้านะครับผมต้องบอกว่าเป็นเอสปาด้าที่แก่ที่สุดนะครับ ในบรรดาเอสปาด้านะครับผมพูดผิดนะครับ แล้วก็เป็นระดับ SSR นะครับ เป็นสายแท้งนะครับ ก็คือสายของต่อดำนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะมีร่างปลดปล่อยอาวุธด้วยนะครับ เดี๋ยวร่างปลดปล่อยอาวุธเดี๋ยวผมมาทำข้อมูลให้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันคนละตัวกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูร่างยังไม่ได้ปลดปล่อยอาวุธกันก่อนนะครับ สำหรับ skill โจมตี combo ของบาลากันนะครับผม skill นี้ครับจะสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ แล้วก็ลดความแรงของเป้าหมายลงเนี่ย 10% นะครับ เป็นเวลา2 turn นั่นเองนะครับ และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ บาลากันนะครับจะได้รับโล่ด้วยนะครับ 30% นะครับของ HP ปัจจุบันนั่นเองนะครับ เป็นเวลา1 turn นั่นเองนะครับโหดมากๆนะครับสำหรับ skill combo ของบาลากันนะครับ ลดความแรงของเป้าหมาย 10% ไม่พอยังเพิ่มโล่ให้ตัวเองอีกนะครับโอ้โหโหดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ skill ulti กันนะครับ skill ultimate นะครับก็คือ smash นะครับ skill นี้นะครับจะโจมตีเป้าหมายแนวลึกนะครับ แนวลึกก็คือติด2ตัวนะครับ เป้าหมายเนี่ยจะ ได้รับการติดพิษด้วยนะครับ แล้วก็ เป้าหมายเนี่ยจะโดนลดเกราะไปประมาณ 20% นะครับ เป็นเวลา1 turn นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับ skill เมื่อเวลาบาลกันปล่อย ulti ไปเนี่ย ฝ่ายพันธมิตรฝ่ายเรานะครับ แถวหน้านะครับ จะได้รับโล่ 40% นะครับ เป็นเวลา1 turn นะครับ โหดมากๆนะครับสำหรับ skill ulti ของบาลากันนะครับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดพิษไป2ตัวนะครับ แล้วก็ลดเกราะ 20% 1 turn แถวหน้าฝ่ายพันธมิตรเพื่อนเราเนี่ยได้รับโล่ 40% เป็นเวลา1 turn โอ้โหโหดมากๆนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ skill passive กันครับ skill passive ของบาลากันเนี่ยเมื่อใดก็ตามนะครับที่บาลากันถูกโจมตีนะครับ บาลากันเนี่ยจะได้รับการโจมตีเนี่ยลดลงประมาณ 60% นะครับ เป็นเวลา2 turn นั่นเองนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยเก็บได้ประมาณ4 stack นะครับ ก็คือถ้าโดนโจมตี4ครั้งเนี่ยลดเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ลดความแรงที่โดนโจมตีไปเลยนะ 60% นะโหดมากๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ skill passive บารากันจะได้รับโล่มาด้วยนะครับจะได้รับโล่มาด้วย โล่นี้จะหนากว่าโล่ที่ได้จาก skill combo นะครับโล่นี้จะหนากว่านะ และนี่ก็คือ passive นะครับของบารากันนะครับ โหดมากๆนะครับ ตัวนี้ทั้งถึกทั้งทนลดเกราะให้เพื่อนนะครับโอ้โหเพิ่มเกราะให้เพื่อนนะครับ เพิ่มโล่ให้ตัวเองนะครับ โอ้โหครบเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยได้จับแน่นอนนะครับ ตัวนี้มันน่าจะ เป็นสายแทงที่ ยืนได้นานพอสมควรนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับราชาฮอนโลนะครับจักรพรรดิฮอนโลนะครับ ตัวบารากันนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้ร่างที่ปลุกเอาปลดปล่อยอาวุธแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมทำข้อมูลมาให้นะครับสำหรับวันนี้ครับเอาร่างนี้ไปดูกันก่อนเนาะ สำหรับเอสปาด้าหมายเลข2นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม